สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทย PBS ค่ะ วันนี้วันที่ 5 กันยายน 2556 ดิฉันพึ่งนภา คล่องพยาบาลและคุณเบญจมาลันทิพย์ขันทองค่ะ
คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.จัดนิทรรศการน้ำเพื่อชีวิตระหว่างวันที่ 4 ถึง 12 กันยายนนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการเผยแพร่และให้ความรู้โครงการบริหารจัดการน้ำกับประชาชน ก่อนที่จะดำเนินการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ก่อสร้างโครงการทั่วประเทศค่ะทางด้านนักวิชาการและชาวชุมชน100 ปีคลอง 3 จังหวัดปทุมธานีก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเพราะขณะนี้ก็ยังไม่มีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้านติดตามได้จากรายงานค่ะ
นิทรรศการน้ำเพื่อชีวิตเป็นการแสดงแผนงานโครงการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลมูลค่า 350,000 ล้านบาท มีการจำลองแผนที่บริเวณการก่อสร้างแผนงานโครงการทั้ง 9 สัญญา เพื่อให้ประชาชนทราบว่าโครงการทั้งหมดจะเกิดขึ้นและมีลักษณะอย่างไร นิทรรศการครั้งนี้เป็นเพียงการให้ข้อมูลกับประชาชนที่สนใจไม่ใช่การรับฟังความเห็นตามคำสั่งศาลปกครอง
เป้าหมายจริงๆ ก็ให้คนกรุงเทพได้เห็นว่าเขาทำอะไร นะฮะให้ทำอะไรแต่ยังไม่ใช่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นอย่างจริงๆเพราะว่าถ้ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นอย่างจริงๆคือต้องฟัง แล้วก็ต้องถกแถลงอันนี้ไม่ได้ฟังไม่ได้ถกแถลงให้ดูอย่างเดียว
จบข่าวเที่ยงและติดตามรายการสินสโมสรค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะไปชวนปราชญ์ทางวัฒนธรรมพูดคุยกันถึงความหลากหลายทางชาติพันธุ์ของประชาคมอาเซียนค่ะ
ข่าวเที่ยงหมดเวลาแล้วค่ะคุณพึ่งนภาดิฉันเบญจมาลันพร้อมทีมงานขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ